สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้เรามาดูนกปากห่างกันใกล้ๆครับท่านผู้ชม
นี่ก็มา
ท่าทางเขาจะอิ่ม หนำสำราญกันบ้างแล้วครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่า นี่ก็
ก็เดี๋ยว
เป็นภาพที่ทางช่องของเรา ได้จัดสรรมานะครับท่านผู้ชมครับ
มีอาจารย์เด็ก ก็ตาม
ประเทศไทยของเราก็มีความอุดมสมบูรณ์
แล้วเสร็จ
นะครับ มีนกนานาชนิดให้เราได้ดูได้ชมเป็นบรรยากาศ
นี่นะ
ที่สวยงามครับท่านผู้ชมครับ
สำนักงานจะต้องนำส่งไปยังกองพิธีการและทะเบียนอีกทีหนึ่งครับ ก็ในประเด็นการจัดทำ ตารางเรียนตารางสอนในภาคการศึกษา
ครับที่ทุ่งนาแห่งนี้นะครับ
พิจารณาแล้วนะครับ ก็ได้พิมพ์ ร่างมติที่ประชุมไว้คร่าวๆนะครับ ตามที่ ท่านหัวหน้าภาค
อือหือ
แนะไว้
โชว์กล้ามด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ท่านเลขาอย่าช้าสิคนอื่นเขาจะช้า
และ
เออ ช้าคนอื่นช้า เขาไม่ต้องแชร์นี่ไม่ รอแชร์อยู่ คอย
ถัดไปเป็น โครงการ ตามกรอบคุณวุฒินะครับ ก็ตามที่
ส่วนมากเขาก็จะกินหอยเชอรี่ครับ
มหาวิทยาลัยเพื่อที่
หอยขม
นำงบมาจัดโครงการนะครับที่ได้จัดสรรงบ
หอยโข่งนะครับ
โครงการนี้ก็ได้กำหนดจัดในวันจันทร์ที่ 13 กันยายน
เอายังไงดีตอนนี้เพื่อนไปซะแล้ว
ประธานในการเปิดโครงการนะครับ
ครับ
ก็เพื่อให้ เกิดผลสัมฤทธิ์ของโครงการมากที่สุดและ เกิดอุปสรรคน้อยที่สุดนะค